ดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือพระราชวังพนมเปญแต่ท้องฟ้ากลับไม่สดใส มันแดงฉานราวกับเลือด เป็นลางบอกเหตุหายนะที่กำลังมาถึง อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ยางมะตอยบนถนนเริ่มละลาย กลายเป็นควันโขมงทำให้รถยนต์ติดแฮงแงกไม่สามารถขยับได้เลย แม่น้ำโขงอันยิ่งใหญ่แห้งขอด จนเห็นก้นแม่น้ำในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เผยให้เห็นพื้นดินที่แตกระแหงเหมือนทะเลทลายแห่งความตาย สายฟ้าสีม่วงฝ่าลงกลางป่าแห้งแล้งแถบชานเมือง เปลวเพลิงลุกโชนอย่างรุนแรง และลุกลามไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ กระแสลมหมุนรุนแรงดูดกลืนเปลวเพลิง ก่อตัวเป็นอสูรกายไฟขนาดยักษ์ สูงเสียดฟ้าหลายพันเมตร หมุนวนด้วยความบ้าคลั่งทำลายล้าง พายุเพลิงเคลื่อนตัวเข้าสู่ใจกลางเมือง ความร้อนหลอมละลาย กระจกตึกระฟ้าจนแตกละเอียด ร่วงหล่นลงมา ดังฝนอุกกาบาตที่ร้อนระอุ อนุสาวรีย์อิสรภาพสัญลักษณ์ของกัมพูชาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ก่อนจะพังทลายลงอย่างราบคาบ ต่อหน้าพลังทำลายล้างของพายุเพลิง ประชาชนนับล้านตื่นตระหนกวิ่งหนีตายบนท้องถนน เสียงกรีดร้องถูกกลบด้วยเสียงคำรามกึกก้องของลมและไฟที่กำลังไล่ล่าพวกเขา สะพานมุนีวงศ์เกิดการจราจรติดขัดอย่างหนัก รถยนต์ถูกเปลวเพลิงล้อมรอบ เปลี่ยนสภาพเป็นกล่องเหล็กที่กำลังหลอมละลายในทันที ผู้คนจำนวนมากกระโดดลงสู่ก้นแม่น้ำที่แห้งขอดด้วยความสิ้นหวัง แต่โคลนตมที่ร้อนระอุกลับดูดร่างพวกเขาไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้ มองจากมุมสูง พนมเปญดูเหมือนเตาหลอมขนาดยักษ์ ถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่ความตาย ไม่มีทางออกเหลืออยู่เลยสำหรับผู้ที่ติดอยู่ หลังคาโดมของสนามกีฬาถูกฉีกกระชาก แผ่นโลหะขนาดใหญ่ปลิวว่อนในอากาศ ตัดทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าด้วยความรุนแรงดุจใบมีด ระบบไฟฟ้าทั่วเมืองทำงานหนักเกินพิกัดและระเบิดต่อเนื่อง สร้างประกายไฟมรณะกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง ฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยพยายามเข้าใกล้พื้นที่ แต่ความร้อนทำให้ใบพัดละลายร่วงดิ่งลงสู่ทะเลเพลิงเบื้องล่างอย่างน่าสยดสยอง ในห้องใต้ดินที่คับแคบ ครอบครัวหนึ่งกอดกันแน่น แววตาของเด็กน้อยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อความร้อนเริ่มแทรกซึมเข้ามา นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์ไซไฟ แต่เป็นความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ เมื่อขีดจำกัดความอดทนของโลกถูกทำลายลงอย่างไม่มีวันหวนกลับ สายฉีดน้ำดับเพลิงพ่นน้ำออกมาเพียงเล็กน้อยก่อนจะแห้งเหือด นักผจญเพลิงยืนมองเปลวไฟกลืนกินทุกอย่างด้วยความสิ้นหวังสุดขีด รัตติกาลมาเยือนแต่ไร้ซึ่งความมืด มีเพียงแสงสีแดงฉานของเปลวเพลิงที่ส่องสว่าง เผยให้เห็นความพินาศย่อยยับของเมืองหลวง พายุเพลิงขยายตัวถึงขีดสุด กวาดล้างศูนย์กลางการบริหาร ทำลายสถาปัตยกรรมทุกแห่งให้หายไปในพริบตาเดียว อย่างน่าสะพรึง พนมเปญกำลังเผชิญกับวันสิ้นโลก จะมีใครรอดชีวิตเพื่อเล่าขานตำนานโศกนาฏกรรม ที่น่าสยดสยองที่สุดในศตวรรษนี้ได้หรือไม่ รุ่งอรุณแห่งพนมเปญกลายเป็นเตาหลอมนรก ดวงอาทิตย์ไม่ได้มอบชีวิตอีกต่อไป แต่มันคือทูตแห่งความตายที่จ้องมองลงมา ปรอทวัดอุณหภูมิที่ตลาดออรัสเซียแตกกระจายเมื่อความร้อนพุ่งเกินขีดจำกัด ตัวเลข 52 องศาคือคำตัดสินประหารชีวิต อากาศหนาทึบและเงียบสงัดจนน่าขนลุก ปรากฏการณ์ฮีทโดมได้ขังเมืองทั้งเมืองไว้อย่างแน่นหนาในฟองอากาศร้อนมรณะที่ท่าเรือศรีสุวัตถิ เรือสำราญหรูหราจอดเอียงกระเท่เร่บนโคลนแห้งแตกระแหง แม่น้ำระเหยหายไปหมดแล้ว เหลือเพียงซากฝูงนกปากห่างที่บินผ่านท้องฟ้า จู่ๆก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นถนนที่ร้อนระอุ พวกมันตายเพราะช็อกความร้อนกลางอากาศทันที ต้นไม้เรียงรายตามถนนโนโรดมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแห้งกรอบราวกับกระดาษ เพียงแค่ก้นบุหรี่เล็กๆ ก็อาจก่อหายนะใหญ่หลวง ระบบปรับอากาศของอาคารสำนักงานทำงานหนักเกินกำลัง เสียงระเบิดดังเปรี้ยเพรียจากคอมเพรสเซอร์ภายนอกที่ร้อนจัด ผู้คนพยายามปกปิดร่างกายมิดชิดเมื่อออกไปข้างนอก แต่ความร้อนยังทะลุผ่านเสื้อผ้าเผาผลาญผิวหนังจนเจ็บปวดแสบปวดร้อน ในเขตชานเมือง ทุ่งนาเขียวขจีได้กลายเป็นทุ่งหญ้าแห้งขนาดยักษ์ ชาวนาทำได้เพียงยืนมองทรัพย์สินกลายเป็นเถ้าถ่าน ทันใดนั้นลมเริ่มพัดแรงขึ้นไม่ใช่ลมเย็นสบาย แต่เป็นกระแสลมร้อนวูบที่ถูกดูดเข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างน่าประหลาด มวลอากาศเย็นขนาดยักษ์จากทางเหนือแผ่ลงมาปะทะกับมวลอากาศร้อนในหุบเขาก่อให้เกิดความปั่นป่วนในชั้นบรรยากาศ ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับกลายเป็นสีเทาขุ่นมัว เมฆประหลาดเริ่มหมุนวนบิดเบี้ยวเป็นรูปเกลียวคลื่นที่น่าสะพรึงกลัว สายฟ้าแลบเริ่มฟาดลงมาโดยไร้เม็ดฝน มีเพียงกระแสไฟฟ้าสีม่วงที่ฉีกกระชากท้องฟ้า ค้นหาเป้าหมายบนพื้นดินเพื่อทำลาย สายฟ้าฟาดลงกลางกองขยะพลาสติกในเขตมีนชัย ไฟลุกโชนอย่างรุนแรงเมื่อเจอลมกรโชกมันลุกลามออกไปไกลในทันที ไซเรนเตือนภัยดังก้องไปทั่วเมือง ผู้คนตื่นตระหนกไม่รู้จะหนีไปทางไหน เมื่อเปลวเพลิงเริ่มปรากฏขึ้นทุกทิศทุกทาง รถดับเพลิงพุ่งออกมา แต่ติดแงกกลางฝูงชนที่โกลาหล เสียงไซเรนผสมกับเสียงลมหวีดวิว สร้างบทเพลงแห่งความตายที่น่ากลัว ไฟป่าจุดเล็กๆในชานเมืองถูกลมพัดมารวมกัน ผสานเป็นกำแพงไฟขนาดยักษ์ที่เคลื่อนตัวมุ่งหน้าสู่ใจกลางเมืองอย่างรวดเร็ว ลมเริ่มหมุนวน หอบเอาฝุ่นและเศษไฟ สร้างพายุหมุนขนาดเล็กที่เต้นระบำบนพื้นดินราวกับภูตผีปีศาจที่กำลังเริงร่า ที่สี่แยกสะพานไซง่อน ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ถูกลมกระชากหลุดลวงลงมาทับรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงจนแบนราบ ความดันอากาศลดฮวบทำให้หูอื้อ ความรู้สึกคลื่นไส้และเวียนศีรษะแพร่กระจายไปทั่วฝูงชนที่กำลังหวาดกลัวสุดขีด มวลอากาศร้อนลอยตัวขึ้นปะทะกับอากาศเย็นที่หมุนวนเบื้องบนสร้างปล่องควันธรรมชาติขนาดยักษ์ที่ทรงพลังมหาศาล จากใจกลางกองเพลิงที่ใหญ่ที่สุด เสาไฟเริ่มพุ่งทะยานขึ้น เชื่อมต่อพื้นดินและท้องฟ้าเข้าด้วยกันในจังหวะเต้นรำมรณะ พายุเพลิงก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ เสียงคำรามของมันดังสนั่นราวกับเครื่องยนต์เจ็ดธนพันเครื่องที่แผดเสียงพร้อมกัน มันเคลื่อนตัวช้าๆแต่มั่นคง บดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้าบ้านไม้ลุกไหม้เป็นจุณก่อนที่พายุเพลิงจะไปถึงด้วยซ้ำ แผ่นสังกะสีมุงหลังคาถูกดูดขึ้นไปหมุนวนกลางอากาศ ราวกับใบมีดสังหารที่ตัดสายไฟและกิ่งไม้ใหญ่จนขาดกระจุยปั๊มน้ำมันริมทางถูกพายุเพลิงกวาดผ่านถังเก็บน้ำมันระเบิดกลายเป็นลูกไฟยักษ์ที่ถูกดูดกลืนเข้าสู่ใจกลางพายุทันทีสีของพายุเปลี่ยนจากส้มเป็นขาวโพลนอุณหภูมิภายในพุ่งสูงเกิน1,000 องศาหลอมละลายโลหะทุกชนิดให้กลายเป็นของเหลว นกที่บินหนีไม่ทันถูกดูดเข้าไปและไหม้เป็นตอตะโกทันทีร่วงหล่นลงมาดั่งฝนสีดำปกคลุมท้องถนนที่เต็มไปด้วยความตายตำรวจพยายามตั้งด่านกั้นพื้นที่อันตรายแต่ฝูงชนที่แตกตื่นได้พังทลายความสงบเรียบร้อยและฝ่าวงล้อมออกไปอย่างบ้าคลั่งที่วัดพนมลิงป่าส่งเสียงร้องโหยหวนวิ่งหนีตายหาที่ซ่อนตัวอย่างจ้าละหวั่นแต่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยสำหรับพวกมันอีกแล้วท้องฟ้ามืดมิดราวกับกลางคืนควันดำบดบังดวงอาทิตย์เหลือเพียงแสงสยองจากเสาไฟที่ส่องนำทางให้มัจจุราชเข้ามาใกล้ประกายไฟปลิวไปไกลหลายกิโลเมตรตามลมร่วงหล่นใส่หลังคามุงจากในสลัมจุดชนวนไฟไหม้ย่อยนับร้อยจุดทั่วทั้งเมืองระบบสปริงเกอร์ในตึกระฟ้าทำงานแต่น้ำระเหยกลายเป็นไอทันทีที่พ่นออกมาเพราะความร้อนที่สูงเกินจะจินตนาการได้รถบัสที่อัดแน่นไปด้วยผู้คนถูกลมพัดจนพลิกคว่ำผู้โดยสารทุบกระจกขอความช่วยเหลือด้วยความสิ้นหวัง ขณะที่ไฟลามเข้ามาเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศ สมัยสงครามเย็นจู่ๆก็ดังขึ้นมาอีก
It's accelerating faster than the models predicted.
ครั้ง สร้างบรรยากาศหลอนประสาทให้กับ เมืองที่กำลังตาย
This can't be right. The pressure is dropping too quickly.
นักวิทยาศาสตร์ที่กรมอุตุนิยมวิทยาจ้องมองจอเรดาร์ด้วยความสยดสยองพวกเขาไม่เคยเห็นพายุที่มีโครงสร้างแบบนี้มาก่อนพายุเพลิงเริ่มเร่งความเร็วมุ่งตรงไปยังพระราชวังหลวงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศเป้าหมายต่อไปคือหัวใจของชาติพื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆขณะพายุเคลื่อนตัวราวกับมีสัตว์ประหลาดยักษ์กำลังเดินย่ำอยู่ใต้ดินเคยหยาเมืองให้สั่นคลอนนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ฝันร้ายที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้าเมื่ออสูรกายเพลิงยังไม่หายหิวและต้องการกลืนกินอีกหน้าจอดับมืดลงวินาทีหนึ่งเสียงคำรามของไฟดังถึงขีดสุด เตรียมพร้อมสำหรับการทำลายล้างที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์พายุเพลิงยักษ์แตะผิวน้ำแม่น้ำโขงก่อให้เกิดกำแพงไอน้ำเดือดพล่านพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าบดบังทัศนวิสัยจนมิดชิดทันทีน้ำในแม่น้ำระเหยเร็วจัดจนเผยให้เห็นซากเรืออับปางโบราณที่จมอยู่ใต้ก้นแม่น้ำมานานหลายทศวรรษโผล่พ้นโคลนขึ้นมาพายุเพลิงเคลื่อนขึ้นฝั่งเปลี่ยนถนนศรีสุวัตถิให้กลายเป็นแม่น้ำลาวายางมะตอยลุกไหม้แดงฉานไหลนองไปทั่วทุกพื้นที่ต้นตาลโตนนดสัญลักษณ์ริมแม่น้ำลุกไหม้ทันทีราวกับไม้ขีดไฟยักษ์ที่ถูกจุดเปลวไฟพุ่งสูงขึ้นไปบนยอดอย่างรวดเร็วอุณหภูมิใจกลางพายุแตะ 1,200 องศา หลอมละลายโครงเหล็กป้ายโฆษณาจนอ่อนยวบหยาบและร่วงหล่นลงมาเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวตึกวัฒนะแคปิตอลรูปทรงมังกรถูกพายุเพลิงโอบล้อมกระจกนิรภัยภายนอกระเบิดออกพร้อมกันราวกับฝนแก้วมรณะลมดูดเศษกระจกเข้าไปเปลี่ยนพายุเพลิงให้กลายเป็นเครื่องบดเนื้อขนาดยักษ์ที่มีใบมีดคมกริบนับพันล้านเล่มหมุนบนพระราชวังหลวงกัมพูชา สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยวเผชิญหน้ากับอสูรกายธรรมชาติที่กำลังคืบคลานเข้ามา หลังคากระเบื้องสีทองระยิบระยับของพระที่นั่งเขมรินทรเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงก่อนจะถูกลมกระชากหลุดออกไปทีละแผ่นเสาไม้สักอายุนับร้อยปีส่งเสียงร้องครวญครางก่อนจะหักสะบั้นราวกับกิ่งไม้แห้งดึงเอาหลังคาโถงทั้งหมดพังถล่มลงมาเปลวไฟลามเลียเจดีย์เงินพื้นกระเบื้องเงินถูกเผาจนบิดเบี้ยวสมบัติล้ำค่าของชาติจมหายไปในทะเลเพลิงอย่างน่าเสียดายพระแก้วมรกตยังคงประทับนิ่งท่ามกลางความโกลาหลแสงไฟสะท้อนบนองค์พระสร้างภาพลักษณ์ที่โศกเศร้าและงดงามจับใจกำแพงล้อมรอบวังพังครืนฝูงชนที่สิ้นหวังทะลักเข้ามาในสนามหญ้าเพื่อหาที่หลบภัย แต่กลับพบเพียงทางตันและความตายที่เกาะเพชรตึกสูงระฟ้าที่ตั้งเรียงรายช่วยส่งเสริมปรากฏการณ์ปล่องควันขยายกำลังลมให้รุนแรงขึ้นอีกหลายเท่าตัวสะพานเชื่อมเกาะหักสะบั้นรถยนต์ไหลลื่นตกลงสู่แม่น้ำที่แห้งขอดกระแทกกันจนกลายเป็นกองเศษเหล็กที่ลุกไหม้ นากาโวที่เคยสว่างใสด้วยแสงไฟบัดนี้ถูกกลืนกินด้วยเปลวเพลิงจริงป้ายนีออนระเบิดแตกกระจายพลประกายไฟวูบวาบระบบท่อระบายน้ำใต้ดินเกิดระเบิดจากก๊าซที่สะสม ฝาท่อบินว่อนขึ้นมาราวกับกระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้าใส่ผู้คนบนถนน ลมหมุนแรงจัดดูดน้ำจากสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าโรงแรมกลายเป็นฝนน้ำเดือดที่ตกลงมาลวกผิวหนังผู้คนเบื้องล่างตลาดกลางที่มีสถาปัตยกรรมโดมอันเป็นเอกลักษณ์ถูกแรงดันอากาศบดขยี้จนบี้แบนราวกับกระป๋องเบียร์ที่ถูกเหยียบสินค้าและผ้าพับในตลาดถูกดูดขึ้นฟ้าลุกไหม้กลายเป็นดวงไฟนับล้านล่องลอยราวกับหิ่งห้อยแห่งความตายสนามกีฬามรดกเตโชชานเมืองตั้งอยู่บนเส้นทางพายุพอดีโครงสร้างเหล็กเริ่มส่งเสียงร้องลั่นเมื่อเผชิญแรงลมมหาศาลหลังคาโดมสีขาวบริสุทธิ์ ถูกเขม่าควันเกาะจนดำสนิทก่อนจะเริ่มหลอมละลายหยดลงมาภายใต้อุณหภูมิที่ร้อนระอุเสาหลักรูปหัวเรือสองต้นหักโค่นลงมาพังถล่มทับอัฒจันทร์ฝังกลบความหวังและทุกสิ่งทุกอย่างไว้ใต้ซากปรักหักพังนิคมอุตสาหกรรมสิ่งทอพนมเปญกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีโกดังเก็บผ้าเปลี่ยนสภาพเป็นทะเลเพลิงที่ไม่มีวันดับได้สารเคมีสีย้อมผ้าจากโรงงานรั่วไหลลงคลองระเหยเป็นเมฆก๊าซพิษมรณะเมื่อเจอกับความร้อนสูงฆ่าชีวิตทุกสรรพสิ่ง รถไฟขนส่งเชื้อเพลิงตกรางในเขตชานเมืองตู้รถไฟกระเด็นกระดอนและระเบิดตูมราวกับระเบิดนิวเคลียร์ขนาดย่อมคลื่นกระแทกจากการระเบิดเป่าบ้านเรือนรอบข้างจนปลิวว่อนกระจกแตกละเอียดในรัศมี 5 กิโลเมตรจากจุดระเบิดอนุสาวรีย์มิตรภาพกัมพูชาเวียดนามหนีไม่พ้นชะตากรรมถูกเขม่าควันปกคลุมจนดำและแตกร้าวเพราะความร้อนมหาศาลระบบไฟฟ้าแห่งชาติล่มสลายกัมพูชาจมอยู่ในความมืดมิดเหลือเพียงแสงสว่างแห่งการทำลายล้างที่ส่องนำทางเสียงกรีดร้องของผู้คนเงียบหายไป แทนที่ด้วยความเงียบงันน่าสยดสยองแห่งความตายเหลือเพียงเสียงลมที่ยังคงกรระโชกรถหุ้มเกราะทหารที่ถูกส่งมาจอดนิ่งสนิทล้อยางละลายติดพื้นกลายเป็นโลงศพเหล็กที่ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้โรงพยาบาลเกาเม็ดคนล้นทะลักผู้ป่วยถูกอพยพออกมาที่สนามแ ต่ความร้อนภายนอกกลับเลวร้ายยิ่งกว่าข้างในเสียอีกถังออกซิเจนระเบิดเพราะความร้อนสูงก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องที่น่าสลดใจกลางพื้นที่
I can't breathe, help me!
ฉุกเฉิน
Medic, we need help over here.
ท่ามกลางความโกลาหล
Oh God, the tank!
พายุเพลิงขยายขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น5 กิโลเมตร กลืนกินเขตดอนเพทั้งเขตเข้าไปในท้องของมันอย่างตะกอตะกรามอากาศถูกดูดเข้าสู่ใจกลางพายุผู้คนที่อยู่รอบนอกขาดอากาศหายใจตายอย่างทรมานก่อนที่เปลวไฟจะมาถึงตัวพวกเขาตึกโอลิมเปียซิตี้ถูกลมกระชากผิวคอนกรีตหลุดร่อนเผยให้เห็นโครงเหล็กภายในราวกับโครงกระดูกแห้งของยักษ์ใหญ่เครื่องบินพาณิชย์ที่จอดอยู่ถูกลมยกตัวลอยขึ้นหมุนควางกลางอากาศก่อนจะถูกเหวี่ยงเข้าชนอาคารผู้โดยสารอย่างจังหอควบคุมการบินหักครึ่งท่อนพังถล่มลงมาบนรันเวย์ตัดขาดการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงในวินาทีนั้นเถ้าถ่านร้อนระอุร่วงหล่นลงมาหนาทึบดั่งหิมะปกคลุมร่างไร้วิญญาณและซากรถยนต์บนถนนพนมเปญจนขาวโพลนแม่น้ำโตนเลสาบตรงจุดบรรจบ แม่น้ำโขงลุกเป็นไฟ เปลวเพลิงเต้นระบำบนคราบน้ำมัน สร้างภาพนรกบนดินที่น่าสะพรึงกำแพงไฟเคลื่อนผ่านชุมชนแออัดริมน้ำกวาดล้างบ้านเรือนนับพันหลังให้หายวับไปกับตาในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ชาวบ้านที่กระโดดลงแม่น้ำโตเลสาบติดอยู่ในโคลนตม เมื่อน้ำแห้งขอดพวกเขากลายเป็นรูปปั้นโคลนแห้งที่น่าเวทนาวัดโบราณพังทลายระฆังวัดร่วงหล่นกระแทกพื้นส่งเสียงดังกังวานเป็นครั้งสุดท้ายราวกับระฆังแจ้งข่าววันมรณะสัตว์ป่าในซาฟารีเวิลด์แตกตื่นวิ่งหนีตายช้างและเสือต่างลืมสัญชาตญาณนักล่าวิ่งหนีเปลวเพลิงไปในทิศทางเดียวกันยางมะตอยบนสะพานจรอยชางวาละลายสิ้นเชิงสะพานหักครึ่งท่อนตัดขาดเส้นทางหลบหนีสายหลักที่สำคัญที่สุดครอบครัวหนึ่งติดอยู่ในรถผู้เป็นพ่อหันกลับมามองลูกๆเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เปลวเพลิงจะโอบล้อมรถทั้งคันไว้ตึกระฟ้าในพนมเปญดูเหมือนเทียนยักษ์ที่กำลังไหม้ยืนโอนเอนท่ามกลางพายุสะท้อนภาพความล่มสลายของอารยธรรมลมร้อนพัดพาหน้าดินหายไปเปลี่ยนเมืองให้กลายเป็นทะเลทลายสีแดงฉานฝังกลบซากที่เหลืออยู่ให้จมอยู่ใต้ผืนทลายห้างอีออนมอลล์หลังคาถล่มลงมาทับผู้คนที่เข้าไปหลบภัยนับพันเปลี่ยนสถานที่ปลอดภัยให้กลายเป็นสุสานหมู่ในพริบตาเสาส่งสัญญาณโทรคมนาคมหักโค่นโทรศัพท์ไร้สัญญาณผู้คนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงท่ามกลางหายนะท้องฟ้าเหนือพนมเปญเกิดรูโหโอโซนรังสีอัลตราไวโอเลตส่องตรงลงมาเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างซ้ำเติมความวิบัติเรือบนแม่น้ำโขงลุกไหม้ลอยเท้งเต้งไร้ทิศทางชนเข้ากับฝั่งก่อให้เกิดกองไฟลอยน้ำที่ดูแปลกประหลาดและน่ากลัว เสียงระเบิดของถังแก๊สหุงต้มดังต่อเนื่องราวกับประทัดเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการล่มสลายของแต่ละครอบครัวที่ไม่อาจหวนคืนฝุ่นพิษ PM 2.5 พุ่งสูงทำลายสถิติ บดบังการมองเห็นผู้รอดชีวิตไอโคโลกคลากเพราะปอดเต็มไปด้วยแถวถ่านรูปปั้นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ ล้มครืนเศียรของรูปปั้นกลิ้งอยู่บนถนนเป็นสัญลักษณ์แห่งการล่มสลายของอารยธรรมพายุเพลิงเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ทิ้งไว้เพียงเมืองแห่งความตายที่ถูกราบเป็นหน้ากลองและเผาจนสุกเกรียมไปทั่วทุกตารางนิ้วไร้เสียงแตรไร้เสียงดนตรีพนมเปญจมดิ่งสู่การหลับไหลชั่วนิรันดรภายใต้ผ้าห่มเถ้าถ่านสีเทาที่ปกคลุมไปทั่วธงชาติกัมพูชาที่ไหม้เกรียมปลิวไสวในสายลมแผ่ว ภาพสุดท้ายของชาติที่เคยภาคภูมิใจยืนหยัดต่อหน้าภัยพิบัติธรรมชาติหน้าจอค่อยๆมืดลงเหลือเพียงเสียงลมหวีดหวิวผ่านซากหน้าต่างที่แตกละเอียด ทิ้งความหลอนที่ยากจะลืมเลือนให้ผู้ชมการจราจรเป็นอัมพาตรถนับพันคันอัดแน่นที่ประตูเมืองกลายเป็นกำแพงเศษเหล็กที่ขยับไม่ได้ปิดตายหนทางรอดของทุกคนคนขับทิ้งรถหนีตายปีนขึ้นไปบนหลังคารถเพื่อหาทางออกแต่คลื่นมนุษย์มหาศาลกลับไร้ซึ่งทางไปทุกคนติดอยู่ในกับดักสะพานจอรอยชางวาสั่นสะเทือนรุนแรงเพราะรับน้ำหนักเกินเสียงโลหะลั่นเอียดอาร์ตเตือนว่าขีดจำกัดการรับแรงพังทลายสะพานส่วนหนึ่งพังถล่มลงแม่น้ำลากรถนับสิบและผู้คนนับร้อยล่วงหล่นสู่ความว่างเปล่าเบื้องล่างอย่างไร้ความปราณีที่โรงพยาบาลกุณฑาบุปผาเครื่องปั่นไฟสำรองระเบิดความมืดเข้าปกคลุมห้องฉุกเฉินเด็กสร้างความโกลาหลท่ามกลางวิกฤตหมอและพยาบาลยืนมองเครื่องช่วยหายใจดับลงด้วยความสิ้นหวังเสียงร้องไห้ของเด็กน้อยบาดลึกเข้าไปในหัวใจกลางนรกมืดน้ำประปาทั่วเมืองถูกตัดขาดชาวบ้านทุบท่อดับเพลิงด้วยความหวังแต่มีเพียงไอน้ำร้อนพุ่งออกมาลวกผิวหนังซ้ำเติมอีกความกระหายน้ำทำให้ผู้คนขาดสติพวกเขาแย่งชิงน้ำดื่มขวดสุดท้ายในร้านค้าอย่างบ้าคลั่งสัญชาตญาณดิบเข้าครอบงำจิตใจฝูงชนเหยียบย่ำกันเองในซูเปอร์มาร์เก็ต ชั้นวางสินค้าล้มทับคนที่อ่อนแอจนลุกไม่ขึ้นกลายเป็นโศกนาฏกรรมซ้อนภัยพิบัติระบบสื่อสารล่มสลายคำสั่งเสียสุดท้ายผ่านโทรศัพท์ถูกตัดขาดตลอดกาลเหลือไว้เพียงความเงียบงันและความอาลัยที่ส่งไม่ถึงนักดับเพลิงหมดแรงล้มลงข้างรถดับเพลิงที่น้ำแห้งสนิทแววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเมื่อรู้ว่าไม่อาจช่วยใครได้เถ้าถ่านร้อนจัดร่วงหล่นจนมองไม่เห็นทางผู้คนชนกันเองและพลัดหลงกับครอบครัวในควันไฟเสียงเรียกหาคนที่รักดังระงมกลุ่มคนพยายามวิ่งไปที่แม่น้ำโตเลสาบหวังว่าสายน้ำจะช่วยชีวิตพวกเขาจากพายุเพลิงที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกทีแต่ก้นแม่น้ำกลายเป็นบ่อโคลนมรณะโคลนเดือดปุดปุดดูดกลืนเท้าเปล่าที่ลื่นไถลขังพวกเขาไว้ให้เผชิญหน้ากับความตายเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังจากบ่อโคลนแต่ไม่มีใครกล้าหันกลับไปสัญชาตญาณเอาตัวรอดผลักดันให้พวกเขาวิ่งหนีต่อไปเฮลิคอปเตอร์ทหารพยายามลงจอดบนตึกวัฒนะเพื่อช่วย VIP แต่ลมพายุซัดกระเด็นไปกระแทกตึกข้างเคียงจนระเบิดกลางอากาศซากเครื่องบินร่วงหล่นลงสู่ถนนที่แออัดราวกับฝนระเบิดมอบความตายเพิ่มให้กับผู้คนที่ติดอยู่ข้างล่างอย่างโหดร้ายโรงงานกรองน้ำพุมเปรกเป็นอัมพาตสารเคมีบำบัดน้ำรั่วไหลกลายเป็นเมฆก๊าซพิษสีเหลืองมะนาวลอยต่ำปกคลุมพื้นที่อยู่อาศัยผู้คนสูดดมก๊าซพิษเข้าไปไอโขลกคลากปอดถูกเผาไหม้จากภายในล้มฟุบลงบนทางเท้าเรียงรายกันเป็นทิวแถวอย่างน่าเวทนาปั๊มน้ำมันรายย่อยทั่วเมืองระเบิดต่อเนื่องสร้างโดมิโนไฟที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ลุกลามเผาผลาญทุกซอกทุกมุมของเมืองชุมชนแออัดบึงกอกจมหายในทะเลเพลิง บ้านสังกะสีระเหยไปในอากาศไม่เหลือร่องรอยใดๆทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าสีดำชายคนหนึ่งกอดสุนัขคู่ใจแน่นนั่งนิ่งกลางถนนมองดูเปลวไฟที่คืบคลานเข้ามา ยอมรับชะตากรรมสุดท้ายด้วยความสงบนิ่งประตูเหล็กของธนาคารชาติหลอมละลาย ธนบัตรภายในลุกไหม้ปลิวว่อนออกมาที่ถนนราวกับเศษกระดาษไร้ค่าท่ามกลางหายนะมูลค่าเงินตรากลายเป็นศูนย์ ในวินาทีนี้น้ำสะอาดเพียงอึกเดียวมีค่ามากกว่าภูเขาทองคำสำหรับผู้ที่กำลังจะตายเพราะขาดน้ำกำแพงเมืองพังถล่มลงมา ฝังกลบความพยายามสุดท้ายของทีมกู้ภัย ความหวังทั้งหมดดับวูบลงอย่างสมบูรณ์ในกองซากปรักหักพังพนมเปญไข่มุกแห่งอินโดจีนบัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังที่ลุกโชนเสียงร้องขอความช่วยเหลือค่อยๆเบาลงและเงียบไปความมืดของควันฝุ่นกลืนกินแสงสุดท้ายของวันเมืองเข้าสู่การหลับไหลแห่งความตายที่ไม่มีวันพรุ่งนี้รอคอยอยู่อีกแล้วกล้องโดรนบินถอยห่างเผยภาพการทำลายล้างหลุมดำแห่งไฟนรกปรากฏชัดบนแผนที่กัมพูชา เป็นบาดแผลที่ไม่มีวันรักษาหายความไร้พลังของมนุษย์ต่อหน้าธรรมชาตินั้นชัดเจนเราเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กจ้อยเมื่อเทียบกับความโกรธเกรี้ยวของโลกรัติการมาเยือน แต่เมืองยังสว่างใสด้วยไฟประหนึ่งประภาคารแห่งความโศกเศร้าที่ส่งสัญญาณเตือนภัยแด่มวลมนุษยชาติรุ่งอรุณสาดส่องพนมเปญที่เงียบงันเถ้าถ่านสีขาวปกคลุมทุกสิ่งราวกับฤดูหนาวนิวเคลียร์ความตายแฝงอยู่ในความงามที่น่าเศร้าอนุสาวรีย์อิสรภาพเหลือเพียงตอคอนกรีตสีดำยืนนิ่งเงียบท่ามกลางทะเลซากปรักหักพังสุดลูกหูลูกตาเป็นพยานเพียงหนึ่งเดียวไร้เสียงนกขับขานไร้เสียงรถยนต์ความเงียบงันสมบูรณ์แบบเข้าปกคลุมหลุมศพหมู่ขนาดยักษ์แห่งนี้ ความว่างเปล่าที่ดังอื้ออึ้งผู้รอดชีวิตที่เปื้อนฝุ่นเท้าก้าวออกมาจากซากตึกแววตาว่างเปล่ามองไปยังเส้นขอบฟ้าที่ไร้จุดหมายพวกเขาเสียสูญทุกสิ่งอย่างจักรยานไหม้เกรียมล้มคว่ำอยู่ริมทางในตะกร้าหน้ารถยังเหลือดอกบัวกำหนึ่งที่กลายเป็นถ่านความงดงามที่ถูกไฟเผาจนหมดสิ้นแม่น้ำโขงเริ่มมีน้ำไหลอีกครั้งแต่มันเป็นสายน้ำสีดำทมิฬที่พัดพาซากอารยธรรมอันรุ่งเรืองให้ลอยหายไปกับกระแสน้ำมรณะมือที่ถลอกปอกเปิกเริ่มขุดคุยกองอิฐค้นหาความหวังอันริบหรี่ที่อาจหลงเหลืออยู่ การต่อสู้เพื่อชีวิตใหม่เพิ่งจะเริ่มต้นภัยพิบัตินี้คือคำเตือนที่รุนแรงที่สุดจากธรรมชาติเมื่อขีดจำกัดถูกทำลายจะไม่มีใครหน้าไหนปลอดภัยจากความโกรธเกรี้ยวนี้หากเราไม่ลงมือทำในวันนี้พนมเปญจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจุดจบแห่งมนุษยชาติบทเรียนราคาแพงที่อาจสายเกินไปที่จะแก้ไขโลกใบนี้ไม่ต้องการเราแต่เราต่างหากที่ต้องการโลกเพื่ออยู่รอดชีวิตจะฟื้นคืนมาอีกครั้งแต่คำถามคือ จะมีเราอยู่ด้วยหรือไม่